สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลลออยอีกแล้วนะคะ ที่นี่บริษัทธออโต้นะคะ ธออโต้รถสวยยังไงก็จบ รถตรงปกต้องธออโต้เลยสำหรับวันนี้ออยยืนอยู่ที่ธออโต้สาขาสองนะคะ มาพร้อมกับโตโยต้านะคะ แบรนด์หลักของเรานะคะ ลูกค้า ขายดีตลอดกาลกับรุ่น Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า สีเทาเดิมจากโรงงาน มาพร้อมกับโฉมหน้า All New นะคะ แบบนี้เลย ได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ กันชนด้านหน้าตัดด้วยคิ้วสีดำ พร้อมโลโก้สีโครเมียม ช่องรับลมได้เป็นสีเทาเมทัลลิก ได้ในส่วนของไฟตัดหมอก คู่หน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านข้างตัวรถได้เป็นยางดันลอป ยางได้ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ในส่วนของแม็กได้เป็นอลอยเดิมจากโรงงาน ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก ค่ะ กระจกสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยคิ้วโครเมียม มีไฟเลี้ยวมาให้ที่กระจกมองข้าง กุญแจมาแบบ Smart Keyless นะคะ ได้มือเปิดแบบโครเมียม ได้เป็นกุญแจ Smart Entry ค่ะ กระจกมองข้างได้ทั้งพับและปรับไฟฟ้า กระจกได้ปรับออโต้ขึ้นลงทั้งสี่ฝั่ง เบาะคู่หน้าได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ต เดินด้ายสีขาว เบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เบาะคู่หน้าได้ปรับไฟฟ้า มีปุ่ม Engine Start Stop นะคะ มีโหมดกันลื่นไถลมีมาให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนของคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย Multi Function มี Cruise Control มี Airbag มาให้รอบคัน ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้นะคะ จะได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะ มาพร้อมกับนี่เลยเลขไมล์นะคะ คันนี้นะต้องบอกก่อนว่าเป็นรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์แต่อย่างใดเลย คันนี้เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าโลเท่านั้น เครื่องเล่นนะคะ หน้าจอได้เป็นเดิมจากโรงงานเป็นทัชสกรีนนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้ว ได้ Air Auto Dual Zone มาพร้อมกับ Wireless Charge นะคะ ตรงนี้เลย ได้เกียร์ออโต้ค่ะ มีเบรกโฮ เบรกมือไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับที่เก็บสัมภาระนะแบบกว้างๆเลยนะคะ นี่ เก็บของกันได้แบบจุกๆเลย สำหรับด้านหลังนะคะ ลูกค้าภายในห้องผู้โดยสารได้เป็นเบาะสีดำนะคะ ทรงสปอร์ตแบบนี้เลย เบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีช่องแอร์มาให้แบบตรงจุดด้วยนะคะ มีม่านนะคะ เป็นม่านรอบคันเลย คันนี้นะคะ มีด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่นะ ลูกค้าก็คือเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้แล้วแบบเรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับด้านหลังกันบ้างนะคะ มาพร้อมไฟท้ายที่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ได้ในส่วนของโลโก้นะคะ Camry นะ สองจุดศูนย์ เป็นตัว G นะคะ เป็นโครเมียม สัญลักษณ์ทุกจุดอยู่ให้ครบเลยนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังถึง สี่ จุดเลย เหลี่ยมสันตัวรถนะคะ คมชัดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่เมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะคะ สีเทาเงาๆแบบนี้ เดี๋ยวออยพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า ด้านในนะคะได้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ คันนี้เป็นเครื่องเบนซินล้วนเลยนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ทำการสปาหรือล้างชงนะคะ ลูกค้าเข้ามาถึงร้านปุ๊บนะคะ ออยก็รีวิวให้ลูกค้าดูเลยนะคะ แบบเรียวๆเลยนะคะ ได้เป็นนี่โช้คฝากระโปรงด้านหน้าได้แบบโช้คนะคะ ภายในของด้านบนนะคะ ก็มีในส่วนของฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเรียงสวยแบบนี้เลยนะคะ แผ่นคำเตือนแผ่นเพจนะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ แล้วก็น็อตทุกตัวไม่มีการขันไขนะคะ หรือว่าถอดมาทำสีแต่อย่างใดเลยลูกค้า อยู่แบบครบๆเลยนะคะ ตรงจุดแบบนี้เลยนะคะ ทุกคันทุกตัวเลยนะคะ คานด้านหน้าไม่มีหม่งมาอย่างแน่นอน ไม่มีการไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องเลย สำหรับราคาค่าตัวน้องนะคะ อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใครที่กำลังตามหาหรืออยากได้นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ สามารถซื้อสดได้นะคะ ลูกค้ามองหาอยู่หรืออยากได้ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งก็ติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ออยในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ออยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนไปออยฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปของออยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ออยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ